สวัสดีครับผมนุโนนทองฅนสร้างงานครับ นี่ก็เป็นผลงานโดยรวมนะครับ ที่ทำตะแกรงฝาปิดท่อระบายน้ำนะครับของโครงการอบต.ตำบลนาเจริญอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ด้วยขนาดที่ 80 คูณ 80 เซนติเมตรนะครับ ส่วนเหล็กที่เอามาทำก็ความกว้างที่ 4 เซนความหนาที่ 9 มิลนะครับเหล็กตะแกรง โดยรอบนอก ส่วนเหล็กฉากก็ความหนา ที่ 4 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนเหล็กตัวซอยที่ผมกำลังเชื่อมอยู่นี่ก็ ความหนาที่ 4 มิลเหมือนกันนะครับ ส่วนเป็นเหล็กโครงข้างนอกที่ความหนาที่ 9 มิล ก็ไล่เชื่อมตัวซอย
อันน้ำในสร้าง
ความห่าง ของตัวซอย ก็ที่ 4.5 นะครับ 4 เซนครึ่ง นี่ครับก็ไล่เก็บรอยเชื่อมไป ทั้งหมดก็ทำอยู่ที่ 2 หมู่นะครับหมู่ 5 และหมู่ 6 นะครับที่ทำทั้งหมด 30 ฝานะครับตะแกรง หลังจากไล่เชื่อมเสร็จแล้วก็ทาสีรองพื้นเสร็จ ก็เก็บสีจริงด้วย สีเขียวนะครับ ก็ใช้ พ่นนะครับใช้กาพ่น กาไฟฟ้านะครับเป็นเครื่องไฟฟ้าพ่น ไม่มีกาปั๊มลมก็ใช้กาไฟฟ้าแทนนะครับก็ พ่นได้ดีเช่นกันนะครับ จากนั้นก็ลงสู่พื้นที่นะครับไล่ติดเหล็กฉากนะครับเหล็กรองตะแกรง ตรงปากท่อ นี่นะครับ ก็ไล่เชื่อมเก็บ เชื่อมเสร็จแล้วก็เก็บสีจากนั้นก็สามารถวางตะแกรงได้เลยนะครับ นี่ครับวางก็ไล่วางเสร็จสับเรียบร้อยก็จะ ประมาณนี้นะครับ ตะแกรงปิด ฝาท่อระบายน้ำนะครับโครงการของอบต.ตำบลนาเจริญ อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี โดยทีมงานช่างนุโนนทองนะครับที่ทำงาน เชื่อมฝาตะแกรง ทั้งหมู่ 5 และหมู่ 6 นะครับ 2 หมู่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ